ลานเก็บของเก่าลานเก็บของเก่า
ชิบ
ออโต้ฮะ
หายแล้วครับท่านชาร์จแบตไม่
อะไร
ทำไม
เข้าครับท่าน
ตาย
เฮ้ยเจอเลย
ตัวอะไรพี่
ปุ๊ระเบิดเอ้ยไม่ใช่
บอกเลย
แบบ Trapper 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 Trapper
ฮะ อ๋อนึกว่าปูระเบิดขวด
น่าจะโดนก่อนทีนึง
ตาขมุกขมัวนะฮะ
เอ้ยยัดไม้ยัดไม้
โอ้ skin แจกฟรี
ตัวเดิมเปล่า
ยัดไม้
ไม่ใช่คนเดิมพี่ไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่คนเดิม
ตัวเดิมเปล่า
ไปเนี่ย
อีโหเข้า
เอายังจะตีกูไม่โดนอีกเหรอ
<laughs> เราหาไม่เจอเฉย
เอาไปแล้วเอามาเอามาเฮ้ยติด
เอาเรียบร้อยเดินฟรีหนึ่งที
เปิดสักการะพี่จริงๆเอาลงลง
เขายืนนิ่งเหรอเขายืนนิ่ง
ลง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 
เหลือจะเชื่อครับ
ปั่นไฟดีกว่า
ของที
ชั้นหนึ่ง
ไม้บ้านเล็กไปแล้ว
โอ้
หาไม่เจอ
รู้สึกว่า skin นี้เป็นผู้เป็นคนสุดละ
ตีแล้วน่ะ
เอา เอา
ยืนฝ่อ
ไปวางแถบเหรอวางแถบอ่ะ
วางแถบวางแถบ ก้มลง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 ต่ำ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 
เก็บเก็บแถบ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บพี่
เอาเลย
เฮ้ยจะไปก็ไปจะรอช่วยเนี่ย มันเดินวนอะไรวะน่า
สักที่เหอะสักที่เหอะ
วาง
วางสักที
วางแล้ววางแล้ว
โชว์ตัวให้มันเห็นให้มันไล่แล้ว
Show yourself
ไล่แล้วไล่แล้ว
โอเคโอเคพี่ กับดักอยู่ทางขวาซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้โดน
เอ๊ะ
กลับกลับกลับมันกลับ
ไปเลย มันตามว่าตาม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 
มันเล็กไล่มันเล็ก
กดแถบ
ไม่มีใครปั่นไฟตอนเนี้ย
สวย
ส่งไฟ
แย่ละ
ตามตามซ้ำมันซ้ำมันซ้ำมันซ้ำ
มีจัดไม้อยู่
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าบล็อกดิ
เฮ้ย 8 เมตร8 เมตร
หันหน้ามาหันหน้ามา นั่นแน่หันหลังหนีเลย
โอ้ไม่ได้
โอ้โหง่าย
แล้วโดนตีเฉยเลย
เอา
เอาเสาใกล้เสาใกล้ไม่แขวนนะ
เอาอะไรของมัน
ไม่ไม่ฮิวดิ
หันมาวะ
รอดไปนิดนึงก็ได้ ทัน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  ไรเพื่อน ปั่นไฟดีกว่า
มาพ่อหนุ่ม
โอ้เบนเมนเบนเมน
ห้องวีเอาไม่ไปช่วยอ่ะไปช่วยดิ
เทวี
ต้องวีเลยว่ะ
ไม่ไปช่วยเนี่ยคนหนึ่งอ่ะ
ตาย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 เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวผมตาย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
พี่ไป
ไม่
ตายห้าหนึ่งที
ซ้ำว่ะ
ลงไปช่วยคนข้างล่างให้
พี่โห
รอส่องได้นะ
เออได้ได้ตรงไม้ตรงไม้ได้ไม้ไม้ได้พี่มาไม้ได้
กลับมาหรือเปล่า กลับมาบ้านเล็ก
ได้ได้พี่ได้ ได้ปะ
อันนี้คือพับไม้หรือส่อง
สอง
พับหนึ่งทีพับไปเดียวพับไปเดียว
ไล่แม่เทพ เล่นแม่เทพไปก่อนเอาหลงไฟนะ
ปลาเย่า เหี้ย
ผมไม่ได้ฮิวตัวเองมาวะแต่ผมไม่มีฮิวตัวเองนี่หว่าลืมไป
โอ้โหมันแบบ มุมมันแบบ บ้านอยู่บ้านเล็ก ซ้ายบ้านเล็ก มันรับยังไงวะนานเนี้ย อุ้ยไฟระเบิด ฟังแถบปะ
อือฮึ
ไฟระเบิดสองครั้งอ่ะแย่ละ เป็นรางที่ไม่ดี
ฟังยากเหรอ
สามครั้งแล้ว
รู้อยู่ แม่เทพอุ้ยติดติดติด แต่ยากไม่ทัน
ไม่เป็นไรทุกคนพลาดกันเสมอ
กลับไป กลับไปกลับไป เอาเสร็จเลยเอาเสร็จเลย
ป้าอยาก
ขนาดกัดฟันหนึ่งเนี่ยกัดฟันหนึ่งนี่เงียบจัดเลย
มีคนเสร็จช้าแล้วนี่มามีคน
เฮีย
มามามาพี่มา
แล้วไม่เผาเป็นปลาเลยคือ
เราไม่ผับเป็นปลา
แทงหลังปะ ผมไม่ได้เอาแทงหลังมา
ลืม
ยังไม่โดนแน่เลย
ลืมมาแข่งหลังมา
ผมไม่ได้เอาแทงหลังมา
ข้างหลังไม่โดนก็บอก
ผมไม่ได้เอามาผมไม่ได้เอามา
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยกดเร็วจัด
ไล่คนวิ่งรอบบ้านเล็กไป
อะไรอะไรกูอยู่นี่กูอยู่นี่ โอ้ยยังจะโดนอีกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มีด8 เมตร
ตื่นเช้านะบางทีวะ
อ่า
อยู่เลยพี่ตรงมาเลย
เฮ้ย เรากำลังย่ำแย่
ย่ำแย่ว่ะไม่ได้ปั่นไฟเลยอะ
เรากำลังจะย่ำแย่
มันกำลังมา แล้วมันกำลังมาใคร
เราอยู่ ลุมปั่นเครื่องเดินเลยก็ได้นะ มาแล้ว
ตามเลย
ระวัง เล่ไปเลย
สี่เครื่อง
อ๋อ
ปั่นที ทีม
ผมโดนผมโดนผมโดน
เราส่องให้ ไม่เอาไม่เอา
โอเคไม่ซ้ำไม่ซ้ำพี่มันไม่ซ้ำคนเดิม
มาซ้ำ กลัวไม้อยู่มันกลัวไม้อยู่กลัวไม้อยู่
โอเค ลองกลับไปซ้ำที่เดิมแล้วกัน
นี่แมทเทพเล่นได้ ห่วงเครื่อง เล่นแมทเทพไป
มาแล้วจ้า เกินเกินรีบไปนะพ่อหนุ่ม
ล้มปะ
เฮ้ยทำไมโอ้โห เออไม่โดน ตายมาเทพไปแล้วนะ
ดัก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  กว่าจะเสร็จแต่ละเครื่องลำบากมาก
ลำบากยากเย็นเหลือเกิน
เปลี่ยนมาฮิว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 
ผมปั่นอยู่ตรงบ้านหลังเล็กนะไอ้ตรงเนินเขาไอ้ตรงเขาอะ
โอเค กำลังก็กำลังเดินไป
โอเคแล้วมันเห็นผมแล้วด้วย
เป็นซ้ายแล้วแต่ละคน เดี๋ยวเราส่องให้ อุ้ย
เอาติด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 เอาติดติดติด
ติดทีมเดียวกัน
ฮิวในตู้มาเช็คที่
อยู่ที่72
ปุ๊บปะน่ะ
เดี๋ยวผมไปที่โล่งแล้วกัน
เออค้างไปแล้ว
อุ้ยโดนได้ไง
บอกแล้วมียาว8 เมตรพี่
เอาไล่อยู่เหรอ
มันเห็นพี่มันเห็น
ไม่โดน
รออยู่
เฮ้ยมีไม้อยู่พี่มีไม้อยู่ไม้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 
กลับไปนะกลับไปนะ
หน้าไม้พี่หน้าไม้หน้าไม้
โอเค ไม่อุ้มละ
ไม่อุ้มว่ะ
กี่เบอร์แล้วกี่เบอร์แล้ว หิวเลยหิวเลย
อยู่เลยพี่อยู่เลยใกล้แต่มา
เฮ้ยเฮ้ย
ไปก่อนไปก่อน แม่ที่มีไม้
เอาผมนะเอาผมนะ
มาหิวมาหิวมาหิว
ว่าไงพี่
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยว่าจะหลอกจ้า
เป็นไหนแล้วน่ะ
เออท้ายแล้วตายแล้ว
ตายตายตายเราเสียคนตึงไม่ได้
มาแล้ว
ทำไมเกมนี้รู้สึกมันตึงเครียดจังวะ
แต่ที่ฆาตกรมันก็ไม่ได้ตึงอะไรนะ
เออตัวฆาตกรไม่ตึง
ไม่มีใครปั่นไฟไง
ไปก่อนเอ้ย
มัวแต่วิ่ง
มา
ไอ้เนี่ย เอาไว้
มาแล้วมาแล้ว
ตามใครมานะครับพี่
ตามนะ สามสามสาม
หมุนหนึ่งรอบ
save ไปเลยก็ได้นะ มีไม้มาเข้าไปแล้ว
โชว์ความกากของตัวเอง
เปลี่ยนเป้าหมาย
เปลี่ยนเป้าหมาย
แล้วอยู่ ไม่กลัวไหม
เดี๋ยวผมไปปั่น ไฟแล้วกัน
โดน
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นแรก
เป็นอะไรพี่ เป็นอะไรพี่
มีลูกเองลูกเอง
ไม่อุ้มอ่ะรู้เองนะ
ล่อไปก่อนก็ได้ ซ้ำมันจะเอาตายเลย
โอ้ยเฮียดูได้ไงวะ
ต้องไปเทรดคนนั้นน่ะเดี๋ยวตาย มาแล้วมาแล้ว
จะโดนนะ เฮ้ยไม่โดน
โอ้ ไม่น่าพูดเลย
ยังอยู่ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งตาย
ปอดอีกรอบปอดอีกรอบ
เฮ้ยมันตามมันตามมันแค้น
แคสบางหุ่นเหรอ เดี๋ยวห่างๆเลยห่างๆเลยห่างๆเลย มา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 ตรงนี้
อู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขีดสองไม่ติด อะไรวะเนี่ย
ไม่ยืนเฝ้ามันยืนเฝ้ามันยืนตีมันตีตีศพมันตีศพ อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
เอ้ยมันทำไม ทำไมโมลี่ขึ้นมานี่
อุ้มแล้วอุ้มแล้วไม่เอาลงห้องวีแฝงข้างๆเลย
โอเคพี่ผมมีว่าเดี๋ยว
มาแล้ว เดี๋ยวจู๊คให้ก็ได้
พี่เดี๋ยว
เดี๋ยวจู๊คให้
ถ้ามีกระทืบเลือถ้ามันมีกระทืบ เครื่องแรงนี่แสดงว่าใช่นะ คนจริง
แล้วอยู่จู๊คอยู่ เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
แต่ผมเอาปั่นที่เดียวนะ
แล้วมันยังไงเปไปถ้ามันจะเป็น
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ แม่เทียบตรงนี้มันใช้ไหมยังอ่ะ
ประเทศใช้แล้ว อ้าวเรียบร้อยตายหาส่วนเลย ล็อก
โคตรโหดคนอะไร
<laughs> คนอะไรชมตัวเอง เนี่ย
รอดได้ไง
ไป ไปสาวๆปั่นไฟ เอาหลุมเอาหลุมเกิดตรงนี้โอเคหลุมเกิดข้างบ้านเล็ก
จุกอยู่
ไอ้ตรงที่ว่าไอ้หน้าต่างมันปิดนะพี่
โอเค
ขอบ ตรงโค้งๆไอ้ตรงนั้นปะ
โอเคโอเค มีกุญแจใช่ปะ
โค้ง ไม้ใครมีผมไม่มีอ่ะ
มีเมกมีเมกมี
เดี๋ยวพี่มีไม่มี
มันไม่เอาแล้วมันปล่อยแล้วมันไม่ไหวกับคนนี้
โอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เวอร์เวอร์
เปิดเลยเปิดเลย
บ้านเล็กบ้านเล็ก
เฮ้ยเฮ้ยคุณดีท่าน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโดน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 เอ้าเรียบร้อย <laughs> ยุกจนตัวตายจ้า
เออเรียบร้อยไม่มีไม้นะโดดได้ 42
วิ่งมาปุ๊บโอ้ชาร์จเลยแล้วกันดังแพ้
ไม่เหยียบไม่เหยียบ ออกไปทางซ้ายได้